เปลี่ยนชีวิตของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งไปตลอดกาล เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกลางตลาด แต่เบื้องหลังเรื่องนี้กลับมีเงามืดที่น่ากลัวยิ่งกว่า อะไรคือความจริง ใครอยู่เบื้องหลัง และทำไมเธอถึงกลายเป็นเป้าหมาย ถ้าอยากรู้ทั้งหมดอย่ากระพริบตาและดูจนจบคลิปนี้ กลางวันแสกๆ แสงแดดสาดส่องทั่วตลาดเก่าในเมืองโฮจิมินห์ ผู้คนเดินขวักไขว่ เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า ลานกว้างตรงกลางตลาด มีเวทีเล็กๆสำหรับจัดแสดงดนตรี รอบเวทีนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่ยืนดู ในหมู่ฝูงชนนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ ลิน เธอสวมชุดกระโปรงสีฟ้าอ่อน ผมดำยาวสยายลงมาถึงกลางหลัง เธอเดินมาช้าๆ หยุดมองบรรยากาศรอบตัว อากาศร้อนจนเหงื่อซึมตามขมับ ขณะเดียวกัน มีเสียงหวูดดังขึ้นจากมุมหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายเดินผ่านฝูงชน หนึ่งในนั้นชื่อ เหวียน เขาเป็นตำรวจหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าแต้มยิ้มเจ้าเล่ห์ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นลิน ยืนอยู่ใกล้เวที ดวงตาสดใสของเธอทำให้เขาแอบสนใจ ทันใดนั้น เหวียนพูดบางอย่างกับเพื่อนร่วมงาน อีกฝ่ายหัวเราะเบาๆแล้วเดินแยกออกไป เหวียนก้าวเข้าไปใกล้ลิน ผู้คนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็น แต่ไม่มีใครเอะใจ เขาแสร้งทำเป็นเดินชนเธอ กระเป๋าเอกสารในมือกระแทกชายกระโปรงของลิน กระโปรงเธอสะบัดขึ้นเล็กน้อย เสียงหัวเราะดังว่ามาจากกลุ่มชายฉกรรจ์ข้างเวที ลินตกใจหน้าแดงก่ำ เธอรีบใช้มือกดกระโปรงลง ดวงตาเบิกโพลง หัวใจเต้นรัว เธอรู้สึกถึงสายตานับสิบคู่ที่จับจ้องมา เหวียนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ในใจกลับรู้สึกสะใจ จู่ๆมีเสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านหลัง หยุดเดี๋ยวนี้ ทุกคนหันไปตามเสียง ชายวัยกลางคนในชุดสูทเข้มเดินแหวกฝูงชนเข้ามา เขาคือรองผู้ว่าการเมือง สีหน้าบึ้งตึง ดวงตาจับจ้องไปที่เหวียน ลินยืนตัวสั่น มือกำชายกระโปรงแน่น เธอรู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลซึมตามแผ่นหลัง ผู้คนเงียบกริบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆดังแทรก เหวียนหน้าเสีย เหงื่อผุดเต็มขมับ เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ รองผู้ว่าการเดินตรงเข้าไป สายตาคมกริบ ไม่มีคำพูดใดๆ อีก เสียงกล้องจากโทรศัพท์มือถือเริ่มดังขึ้น ผู้คนจับภาพเหตุการณ์ด้วยความสนใจ ลินมองไปรอบตัว ภาพทุกอย่างดูพร่าเลือน เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นเฉียบลงทันที เหวียนถูกจ้องจับโดยสายตานับร้อยคู่ น้ำเสียงของรองผู้ว่าการเย็นเยือก เจ้าหน้าที่ระดับไหนก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ เสียงพึมพำดังขึ้นจากฝูงชน บางคนเริ่มส่งข้อความต่อกัน บางคนโทรหาเพื่อนให้รีบมาดู ลินยังคงยืนตัวสั่น ความอับอายและตกใจยังไม่จางหาย เธอกำมือแน่นพยายามสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด บรรยากาศยิ่งตึงเครียดขึ้นทุกขณะ เสียงไซเรนจากรถสายตรวจเริ่มใกล้เข้ามา ผู้คนเบียดกันเข้ามาดูใกล้ขึ้น โทรศัพท์ถูกยกขึ้นถ่ายภาพเป็นระลอก ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด เสียงไซเรนดังแทรกเข้ามาในความเงียบ รถสายตรวจจอดสนิทตรงหน้าตลาด ประตูรถเปิดออก ตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาก้าวลงมา สีหน้าเคร่งขรึม ผู้คนแหวกทางให้เขาเดินเข้าไป รองผู้ว่าการพยักหน้าเบาๆ ชี้ไปที่เหวียน จับตัวเขาไปสอบสวน น้ำเสียงหนักแน่นไม่มีช่องให้โต้แย้ง เหวียนตัวชา ใบหน้าซีดเผือด ขาทั้งสองข้างแทบก้าวไม่ออก เจ้าหน้าที่อีกสองนายเข้าประกบ สวมกุญแจมืออย่างรวดเร็ว เสียงโลหะกระทบกันดังก้องในใจของเหวียน ฝูงชนฮือฮา เสียงกระซิบกระซาบดังระงมไปทั่ว ลินยืนกอดตัวเองแน่น เธอพยายามกลั้นน้ำตา ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ยังติดตาไม่จาง มืออุ่นๆของหญิงสูงวัยแตะลงที่ไหล่เธอ เป็นแม่ค้าขายผลไม้แถวนั้น ไม่เป็นไรนะลูก คำพูดนั้นเหมือนปลอบใจให้ลินได้หายใจสะดวกขึ้น แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังคงวงเวียนในใจเธอ รองผู้ว่าการหันมามองลิน เธอไม่ต้องกลัว เราจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด ดวงตาของลินเริ่มมีน้ำใสๆคลอเบ้า เธอพยักหน้าเบาๆ แต่ยังพูดอะไรไม่ออก ขณะที่เหวียนถูกพาตัวออกไป เสียงบันทึกคลิปยังไม่หยุด ข่าวนี้กำลังถูกส่งต่ออย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ ลินรู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่าน เย็นวาบไปทั่วร่าง หัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ภาพของตำรวจที่ควรถูกเชื่อถือ กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกตกต่ำที่สุดในชีวิต บรรยากาศในตลาดกลับมาเงียบงัน ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงหัวเราะ มีแต่ความรู้สึกอึดอัดที่ปกคลุมไปทั่ว เธอก้าวออกจากฝูงชนช้าๆ แต่ละก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋าเธอ เบอร์ที่ไม่คุ้นเคย เธอรับสายด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เสียงปลายสายเป็นเสียงชายหนุ่ม สวัสดีครับผมเป็นนักข่าว ผมอยากขอสัมภาษณ์คุณเรื่องเมื่อครู่ หัวใจของลินกระตุกวูบ เธอไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ขณะที่ยังลังเลจะตอบ สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนมองเธออยู่ตรงหัวมุมร้านค้า เขาสวมเสื้อเชิ้ตขาว มีป้ายสื่อแขวนคอ แต่แววตานั้น ไม่ใช่แววตาของคนธรรมดา เป็นสายตาที่จับจ้องมาอย่างเจาะลึก เหมือนรู้เรื่องบางอย่างที่เธอไม่รู้มาก่อน หัวใจเธอเต้นถี่ขึ้น อากาศรอบตัวเหมือนหนักอึ้ง เธอรู้ทันที ว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่คิด ลินกดตัดสายอย่างรวดเร็ว หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอพยายามเดินหนีจากบริเวณนั้น แต่รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เสียงฝีเท้าเบาๆดังตามหลังมา เธอเหลียวหลังกลับไปมอง ชายสื่อคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้เขากำลังยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ริมฝีปากขยับเป็นคำพูด แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา สายตายังคงจับจ้องมาทางเธอ ลินรู้สึกหนาวเยือกไปทั้งร่าง มือเย็นเฉียบเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ เธอรีบจ้ำเท้าออกจากตลาด เสียงรอบตัวดูเหมือนเงียบลง มีเพียงเสียงลมหายใจตัวเองที่ดังก้องในหู เมื่อถึงถนนใหญ่ เธอโบกแท็กซี่คันแรกที่ผ่านมาทันที ไปที่ห้างสรรพสินค้าใกล้ที่สุดค่ะ น้ำเสียงสั่นเครือ โชเฟอร์หันมามองผ่านกระจก รับรู้ได้ถึงความหวาดกลัวในดวงตาเธอ แต่ไม่ถามอะไร เพียงขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างทาง ลินพยายามสงบสติอารมณ์ แต่ยิ่งคิดถึงสายตาของชายคนนั้น หัวใจก็ยิ่งกระวนกระวาย โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวของเธอ เบอร์ที่มีแค่ไม่กี่คนรู้ เธอหยิบขึ้นมาดู แต่ไม่กล้ารับสาย หน้าจอโชว์เบอร์แปลกๆ พร้อมข้อความที่ถูกส่งตามมา คุณคิดว่ามันจบแค่นั้นหรือ ลินเบิกตากว้าง มือสั่นเทา ความกลัวเกาะกินไปทั่วร่าง เธอมองออกไปนอกหน้าต่างรถ เหมือนมีเงาของใครบางคน ขับมอเตอร์ไซค์ตามมาไม่ห่าง หัวใจเธอเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะขาดใจ ริมฝีปากแห้งผาก มือกำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เมื่อรถแท็กซี่จอดที่หน้าห้าง เธอรีบจ่ายเงินแล้ววิ่งเข้าไปในตัวอาคารทันที ภายในห้าง แสงไฟสว่างจ้า ผู้คนเดินขวักไขว่ เสียงเพลงเบาๆดังคลอ แต่สำหรับลิน ทุกอย่างดูพร่าเลือน เสียงเหมือนถูกกลืนไปด้วยเสียงหัวใจตัวเอง เธอหามุมสงบ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง อ่านข้อความนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณคิดว่ามันจบแค่นั้นหรือ ประโยคนั้นวงเวียนอยู่ในหัวทำให้เธอเริ่มตั้งคำถาม ใครกันที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และพวกเขาต้องการอะไรจากเธอ ขณะกำลังครุ่นคิด สายตาเธอเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนในกระจก ชายเสื้อเชิ้ตขาว เขายืนอยู่ตรงมุมร้านกาแฟ สายตาจับจ้องมาที่เธอไม่วางตา พร้อมรอยยิ้มบางๆที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ลินตัวแข็งทื่อ ดวงตายังคงจับจ้องเงาสะท้อนในกระจก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก ชายเสื้อเชิ้ตขาว ยังคงยืนอยู่ที่เดิม แววตานั้นนิ่งเย็นชาเหมือนไม่ใช่คนธรรมดา ลินรีบหันหน้ากลับ พยายามหลบสายตา เธอก้มหน้าก้มตาเดินเร็วๆไปทางบันไดเลื่อน ขณะก้าวขึ้นบันไดเลื่อน เธอหันกลับไปมองอีกครั้ง ชายคนนั้นไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว หัวใจเธอเต้นถี่ขึ้น ฝีเท้าเร่งเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อถึงชั้นบน เธอรีบมองหามุมที่ปลอดภัย จนเจอร้านหนังสือขนาดใหญ่ เธอเดินเข้าไปในร้าน พยายามแฝงตัวในหมู่ชั้นวางหนังสือ ซ่อนตัวอยู่ระหว่างชั้นหนังสือนิยาย มือกำโทรศัพท์แน่น นิ้วรีบพิมพ์ข้อความหาเพื่อนสนิท ช่วยด้วยเร็วที่สุดมาเจอฉันที่ห้างนี้ กดส่งด้วยมือที่สั่นเทา เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วร่าง จู่ๆเสียงข้อความเข้าอีกครั้ง ซ่อนเก่งเหมือนกันนะ ลินแทบหยุดหายใจ นิ้วรีบเปิดดูข้อความ เบอร์เดิมประโยคสั้นๆแต่ทำให้ขนลุกซู่ เธอเริ่มหายใจถี่ขึ้น สายตาสอดส่องไปรอบตัว แต่ไม่เห็นใครที่ดูผิดปกติ บรรยากาศในร้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงเปิดหน้าหนังสือแผ่วเบา ลินพยายามสงบสติ แต่หัวใจยังคงเต้นรัวไม่หยุด เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเพื่อน เสียงปลายสายดังขึ้น แต่ก่อนที่เพื่อนจะรับสาย มือเย็นๆของใครบางคนแตะลงที่ไหล่เธอ เธอสะดุ้งสุดตัว หันขวับกลับไปทันที ชายเสื้อเชิ้ตขาวยืนอยู่ตรงหน้า ยิ้มบางๆบนใบหน้า ดวงตาจับจ้องเธอไม่กระพริบ เสียงรอบตัวหายไปหมด ในหัวมีเพียงเสียงหัวใจเต้นดังสนั่น ชายคนนั้นเอียงคอนิดๆ พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเยือก อย่าคิดว่ามีใครช่วยเธอได้ เธอถอยหลังกรูด แต่แผ่นหลังกระแทกกับชั้นหนังสือ มือกำโทรศัพท์แน่น ขาแข็งจนขยับไม่ได้ ชายคนนั้นขยับเข้ามาใกล้ แววตาเต็มไปด้วยความลึกลับ คล้ายรู้จักเธอมากกว่าที่เธอคิด แล้วเขาก็โน้มตัวลงกระซิบข้างหูเธอ เขาโน้มตัวลงกระซิบข้างหูเธอ เสียงทุ้มต่ำเย็นเยียบ เรื่องเมื่อเช้ามันยังไม่จบ ลินตัวสั่น ริมฝีปากเม้มแน่น ความหวาดกลัวพุ่งขึ้นจนแทบกลั้นน้ำตาไม่ไหว ชายคนนั้นยังคงยิ้ม สายตาจับจ้องเธอไม่วางตา นิ้วชี้แตะที่ริมฝีปากตัวเอง ส่งสัญญาณเงียบไว้ ลินพยายามตั้งสติ มืออีกข้างกำโทรศัพท์แน่น นิ้วล้วงเข้าไปกดปุ่มฉุกเฉินอย่างแนบเนียน ทันใดนั้น เสียงข้อความตอบกลับจากเพื่อนดังขึ้น กำลังมารอฉันนะ สายตาของชายคนนั้นหรี่ลง เหมือนรับรู้ได้ว่าเธอพยายามขอความช่วยเหลือ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ยิ้มเยือกเย็น แล้วพูดช้าๆ จะหนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอก จากนั้นเขาหันหลังเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำหอมจางๆที่อบอวลอยู่ในอากาศ ลินยืนตัวแข็ง มือกุมอกหอบหายใจถี่ ภาพเมื่อครู่ยังติดตามไม่จาง สติเริ่มกลับมา เธอรีบเดินออกจากร้านหนังสือ สอดส่องไปรอบตัวทุกฝีก้าว เมื่อถึงโถงใหญ่ของห้าง เธอเห็นเพื่อนสนิทยืนโบกมือรออยู่ ลินรีบวิ่งเข้าไปหา กอดเพื่อนแน่น น้ำตาไหลพรากออกมาอย่างไม่รู้ตัว เขาตามฉันมา เสียงเธอสั่นเครือ เพื่อนพยายามปลอบ ไม่เป็นไรฉันอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ในใจของลิน รู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาอีกต่อไป โทรศัพท์เธอสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังตามฉันมา พร้อมกับพิกัดสถานที่หนึ่งถูกส่งมา ลินเบิกตากว้าง ขาแทบหมดแรง เธอรู้แล้วว่า เธอกำลังก้าวเข้าสู่เกมที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ลินมือสั่นเทา จ้องข้อความบนหน้าจอ ถ้าอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังตามฉันมา พิกัดที่ส่งมา เป็นโกดังร้าง อยู่ชานเมือง เพื่อนมองหน้าเธอ เราจะไม่ไปที่นั่นเด็ดขาดมันอันตราย แต่ลินกลับรู้สึกว่า นี่อาจเป็นโอกาสเดียว ที่จะรู้ความจริงทั้งหมด เธอกัดฟันแน่น น้ำเสียงมั่นคงขึ้น ฉันต้องไป เพื่อนพยายามห้าม แต่เห็นแววตาของลิน จึงตัดสินใจไปด้วยกัน ทั้งสองรีบออกจากห้าง โบกแท็กซี่มุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ได้รับ ระหว่างทาง บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความเงียบ นอกจากเสียงลมหายใจที่หนักหน่วง ลินมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเริ่มมืดลง เมฆดำเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างช้าๆ เมื่อรถเลี้ยวเข้าเส้นทางเปลี่ยว แสงไฟข้างทางเริ่มน้อยลง บรรยากาศวังเวงจนน่าขนลุก ในที่สุด แท็กซี่ก็มาจอดหน้าประตูโกดังร้าง กำแพงซีเมนต์แตกร้าว ประตูเหล็กขึ้นสนิม มีเพียงไฟดวงเล็กๆกระพริบอยู่ใกล้ๆ เพื่อนจับมือเธอแน่น แน่ใจนะว่าจะเข้าไป ลินพยักหน้า แม้ในใจจะกลัวจับขั้วหัวใจ แต่ความจริงต้องถูกเปิดเผย ทั้งสองค่อยๆผลักประตูเข้าไป เสียงโลหะเสียดสีกับพื้นดังแกรกกราก ภายในโกดัง มืดสนิทมีเพียงแสงจากโทรศัพท์ส่องนำทาง กลิ่นอับชื้นตีจมูก เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะ เหมือนนาฬิกานับเวลาถอยหลัง ขณะเดินลึกเข้าไป เสียงประตูด้านหลังปิดเองอย่างช้าๆ เสียงดังปังทำให้ทั้งสองสะดุ้งสุดตัว เพื่อนกระซิบ รีบออกไปเถอะ แต่ทันใดนั้น แสงไฟสปอตไลท์สาดลงมาจากด้านบน ทำให้ทั้งโกดังสว่างจ้าในพริบตา ตรงกลางโกดัง มีเก้าอี้ตัวหนึ่ง มีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ เป็นชายในชุดสูทสีดำ ใบหน้าเรียบเฉย แววตาเย็นเยียบ ข้างๆมีชายเสื้อเชิ้ตขาว ยืนพิงเสา ยิ้มเยือกเย็นอย่างเดิม ชายในชุดสูทยกมือขึ้น เชิญชวนให้ลินเดินเข้าไป เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ยินดีต้อนรับลิน ฉันรอเธอมานานแล้ว ลินกลืนน้ำลายลงคอ ฝีเท้าชะงักไปชั่วขณะ เพื่อนกระซิบหลังเธอ นี่มันอะไรกัน แต่ก่อนที่ลินจะตอบได้ ชายชุดสูทพูดต่อด้วยเสียงเย็นเฉียบ เธอคงอยากรู้ ว่าทำไมตำรวจคนนั้นถึงทำแบบนั้นกับเธอ หัวใจลินเต้นแรง ริมฝีปากแห้งผาก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ คำพูดถัดมาของเขาทำให้โลหิตในกายเย็นเฉียบทันที ทั้งหมดมันถูกจัดฉากขึ้น และเธอคือเป้าหมายตั้งแต่แรก คำพูดนั้นทำให้ลินยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ฉันเป้าหมาย เสียงเธอแผ่วเบา แทบไม่หลุดออกจากลำคอ ชายชุดสูทยิ้มเยือกเย็น เอนตัวพิงพนักเก้าอี้ ใช่เธอถูกเลือกตั้งแต่ต้น เพื่อนของลินจับแขนเธอแน่น ใบหน้าซีดเผือด ชายเสื้อเชิ้ตขาวเดินเข้ามาใกล้ หยุดยืนข้างชายชุดสูท ใบหน้ายังคงยิ้มเย็น เธอจำได้ไหม เช้าวันนั้นเธอเดินผ่านกล้องวงจรปิดกี่ตัว ลินขมวดคิ้ว พยายามนึกย้อนไป ภาพเหตุการณ์ในตลาดย้อนกลับมาในหัว ชายชุดสูทพูดต่อ พวกเราจับตาดูเธอมาสักพักแล้ว ทุกก้าวทุกคำพูดทุกสายตา ลินเริ่มหายใจถี่ เหงื่อเย็นไหลอาบทั่วร่าง แล้วทำไม เสียงเธอสั่นเครือ ชายชุดสูทหัวเราะเบาๆ เสียงสะท้อนก้องไปทั่วโกดัง เพราะเธอมีสิ่งที่เราต้องการ ลินเบิกตากว้าง ฉันไม่มีอะไร ฉันแค่คนธรรมดา ชายเสื้อเชิ้ตขาวหยิบแท็บเล็ตขึ้นมา เปิดภาพหนึ่งขึ้นให้เธอดู ในภาพ เป็นเอกสารลับ มีชื่อของลินปรากฏอยู่ด้านบนสุด พ่อของเธอเคยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรอง และเขาทิ้งบางอย่างไว้ให้เธอ ลินยืนตัวสั่น สมองขาวโพลน ข้อมูลนี้ไม่เคยมีใครบอกเธอมาก่อน ไม่จริง เสียงเธอแผ่วเบา ชายชุดสูทยิ้ม พ่อของเธอเก็บข้อมูลสำคัญไว้ และตอนนี้เธอคือกุญแจดอกสุดท้าย เพื่อนของลินกระซิบ เราออกไปเถอะที่นี่ไม่ปลอดภัย แต่ประตูด้านหลัง กลับมีชายชุดดำยืนขวางไว้เรียบร้อยแล้ว ชายชุดสูทยกมือขึ้น อย่าเพิ่งรีบร้อน เรายังมีเกมสนุกๆให้เล่นอีกมาก แสงไฟในโกดังหรี่ลง เหลือเพียงแสงสปอตไลท์ฉายมาที่ลินและเพื่อน ชายชุดสูทยิ้มกว้าง สายตาเป็นประกาย เริ่มกันเลยดีไหม ลินยืนนิ่ง หัวใจเต้นระรัว สมองสับสนวุ่นวาย ชายชุดสูทยิ้มเยือกเย็น เราจะไม่ทำร้ายเธอถ้าเธอให้ในสิ่งที่เราต้องการ ลินกัดฟันแน่น เสียงพ่อในความทรงจำดังขึ้นในหัว ถ้าวันหนึ่งมีคนมาถามหาสิ่งนี้อย่าบอกเด็ดขาด เธอสูดลมหายใจลึก เงยหน้ามองชายชุดสูท ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไร ชายเสื้อเชิ้ตขาวหัวเราะ โกหกไม่เก่งเอาเสียเลย ทันใดนั้น เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล ชายชุดสูทหน้าถอดสี หันไปมองลูกน้อง ใครแจ้งตำรวจ ลินสบตาเพื่อน เพื่อนยกโทรศัพท์ขึ้นโชว์ นิ้วกดส่งพิกัดออกไปตั้งแต่ก่อนเข้าโกดัง ชายชุดสูทกัดฟันแน่น ถอนตัว ลูกน้องรีบเก็บอุปกรณ์ วิ่งหายไปในความมืด ลินกับเพื่อนรีบวิ่งไปยังประตู ประตูถูกเปิดออกโดยตำรวจชุดใหญ่อาวุธครบมือ พวกคุณปลอดภัยไหม นายตำรวจผู้บังคับบัญชาถาม ลินพยักหน้า น้ำตาร่วงด้วยความโล่งอก พวกเขาหนีไปแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่รีบกระจายกำลังไล่ล่า แต่ชายชุดสูทและลูกน้องหายไปไร้ร่องรอย วันต่อมา ข่าวเรื่องการจับกุมตำรวจที่ตลาด และการไล่ล่าเครือข่ายลับ กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วเมือง ลินได้รับการคุ้มครองพิเศษ เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด ในวันหนึ่ง เธอได้รับซองจดหมายเก่าๆฉบับหนึ่ง เป็นลายมือพ่อของเธอเอง ลิน ถ้าวันนี้มาถึง จงเชื่อในตัวเองและจงกล้าหาญ น้ำตาของเธอไหลริน เธอยิ้มบางๆ รู้แล้วว่าทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น แต่ครั้งนี้ เธอพร้อมเผชิญหน้า ไม่ว่าจะมีใครซ่อนตัวอยู่ในความมืดอีกก็ตาม เรื่องราวของหญิงสาวธรรมดา ผู้ก้าวผ่านความหวาดกลัว กลายเป็นเรื่องเล่าที่ถูกบอกต่อไปทั่วเมือง และใครๆก็รู้ว่า ความกล้าหาญของเธอเปลี่ยนทุกอย่างได้จริงๆ